เอาแจบอลแจบอลเข้ากล้องได้ปะ
มา
เข้ายังที่จะเอาหน้าพี่ออก
เออเอามานี่แหละ
อ๋อเอาหน้าพี่ออกกล้องนะ
พอไปเลยอยู่นี่แหละยืนนั่นแหละ
พี่จะได้ออกหน้าออกกล้อง
มุมนี้แหละมาพี่ทางนี้ทางนี้
ทางโลกได้ 12-9เก็บดีพี่สวัสดีครับบุ๊ก สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็มาขยับมาเข้ากล้องหน่อย
อ๋อ ก็เอาหลายๆมุมหมดไปแล้วเนาะเดี๋ยวค่อยขยับเอา เข้ากล้องเดี๋ยวก็หาไปบังกล้องพี่อีก
เที่ยว วันนี้เราคำนวณดู แล้วจับให้ถูกมัน คือจะแน่ มันคือต้องคำนวณเลย แล้วเดี๋ยวดูว่า
ไม่ต้องมีจัดเลี้ยง
เลี้ยงนี้เราเลี้ยงเราวันท้าย คุณมีเพื่อนนะ
มีรางวัลไหม
มี
อ๋ออยากเข้ากล้องด้วย
กล้องหน่อย
เดี๋ยวเนาะ
ไว้ให้ลูกให้หลานดูหน่อย
วันศุกร์
เดี๋ยวตั้งกล้องใหม่ก่อน
วันศุกร์ไป
ตามมุม
วันศุกร์ไปตลาดนัดไหมเอากีตาร์ไป
ที่ลูกนะเนี่ยนะ
เย้
ยกในวัดอ่ะ แล้วพี่นั่นจะยันว่าดีเขายันไม่แรงอ่ะ
ต้องฟาวมองอยู่
โอ้โหมันยันเต็มตีนเลยโอ้โห
บอกเฮ้ยทำไมไม่เป่าฟาวไม่ได้มองลูกนั้นต้องฟาวคือยังไงก็ต้องฟาวเพราะว่า
ต้องฟาวเขาอย่างนี้เลยเนี่ย
กีตาร์ไปเนี่ย
เรื่องอาวุโสด้วย
เปิดหมวกกัน
เขาอย่างนี้เนี่ยดีผมเห็นแล้วผม
เป็นอาวุโสยังไงก็ต้องฟาวเพราะผมดูตรงนั้นเฮ้ยทำไมไม่เป่าดูด้วย
ก็บอกว่ามันไม่เป่าฟาว
ไอเด็กน้อยมันยังงั้นอย่างว่า
อย่างนี้มันต้องฟาวแล้ว
มันก็มีหลายลูกบกพร่องอะ อย่างลูกนั้นอะใครโดนไอ้ที่นั่นอะที่เหลืองอะลูกนั้นต้องฟาวเรามาให้เหลืองย้อนหลังเรียกมา มันมีฟาวลูกไอ้ใครไม่รู้ ทีมเนี่ยผาเมืองเนี่ย ผาเมืองกับเอพีเนี่ย มีลูก
ไอ้นี่ว่าที่เตะวัฒามั้ง
มา
ตำรวจเตะตำรวจนะ
ไอ้ฟงฟาวดูนะแต่วันนี้มันปล่อยไหลไง
สวัสดีครับ
นี่ตอนไหนว่ามัน ง่วงเลยนะ ง่วงยิงเตอร์ไม่ขึ้นแบบนู่น วิ่งไปทางการ
เตะไม่ตรงไปเจ็บนะ
วิ่งต้องวิ่งเป็นมันวิ่งไปเพื่ออะไร วิ่งไป เข้าทูเป็นกลุ่มแล้วเป็นนักข่าวเป็นทูวิ่งตรงวิ่งเป็นแต่นักบอล อยากเตะ
กลับบ้านไปกับพี่เขาดิพี่บอล
ไม่ต้องคิดก็ได้ ไปอย่างเท้ารอเลย
จะขึ้นสายเหนือ
เออ
ติดรถไปเลย
อยู่ที่ไหน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไป
อ๋อบ้านอยู่ดีก่อน
ว่าไปเจอไข่ก่อน
โอ้แมตช์ที่เจอไอ้ที่ไอ้วันนั้นนะ
รู้ยังแค่ไปฉีดยาตั้งนานแล้วนะฮะ
เชียงรายนู่น
ยืนซื้อ หมดไป650คุณแม่บอกไปฉีดแล้วไป เดี๋ยวไปแข่งบอลเล่นให้เขาไม่ได้
ใกล้จะต้องฝังไว้เนี่ยเออ
เนี่ยเข้านี่เลย
บ้านอยู่เชียงรายนู่นน่ะเนี่ย
นี่ มีรอยเนี่ย ฉีดเข็มแต่ยาพวกนี้
โอ้ฝังเฉย
แต่เราถามหมอเป็นได้อะไรมันแก้ปวดแก้อักเสบ
อำเภอเทิง
ถามใช่สเตียรอยด์บอกไม่ใช่เป็นยาฉีดที่แล้ว
เออแม่จัน
หายเย็นก็วิ่งได้แล้วแต่ผมเคยฉีดแกนานแล้วเพราะข้อเท้าผมอักเสบบ่อย
แม่สายนู่นน่ะ
ก่อนนอนติดเตียงมัน7 วันอะ คลานขี้เข้าห้องน้ำแค่นี้ยังไปไม่ได้อะแบบเท้ามันลงไม่ได้มันอักเสบสองข้างเลยพอเสร็จปุ๊บ เอาไม่ไหวเว้ยแม่งเอาไม้เท้ามา2 อันเลย
ออกเยอะเลย
แม่งให้ขึ้นประคองขึ้นมามาหาหมอแอมฉีด เย็นผมเดินได้เลยโอ้แม่ง ของแกแบบอันนี้จริงอะแบบเราก็เลยเชื่อไง จริงๆถ้าฉีดยาก็เล่นตั้งแต่เดือนแล้ว ผมขี้เกียจไปไงไปนวดนวดมันก็ไม่หายไงเส้น
เรียนรู้ไม่ไหว
แต่แกบอกเข่าเราหลวมเริ่มหลวมต้องให้กายภาพงุ้มขาเงี้ย นั่งเตะงุ้มขาเงี้ยใช่เตะงุ้มขาเพราะ
เดี๋ยว ได้หรือไม่ได้อย่างนี้ก็ได้เนี่ย
นั่นแหละใช่ต้องงุ้มขาเข้ามามันจะตึงข้างบนนี้
มันจะสร้างกล้ามเนื้อเยื่ออย่างเงี้ย
มัน ใช่ใช่เพราะเราไม่ทำเลย
กับสร้างเนื้อเยื่อ
หลังก็ไม่ค่อยได้ทำไง
งงเลย
หมอตูนทำก็ดีอ่ะหมอตูนทำอย่างนี้
ขี้เกียจเลยไง เลยไม่มีกายภาพไม่มีอะไรเตะบอลเลิกนั่งกินเหล้าเลยไหม
โอ้โห
ขี้เกียจไง
ขาแยกอะไรวะ
ซื้อตานคู่กันเนี่ยเห็นสีตะไคร้ เนี่ย ไอติก 2,350 เนี่ย นอนหักคอมันอยู่เนี่ย255ได้พอดีไงตัวท็อปเนี่ย หักคอมันอยู่เย็นก็คุยอยู่ซ้อมบอลอยู่ จะบอกเมียว่าซื้อคู่นี้ มีซื้อคู่นี้ไปเลย
ไม่คึกแล้ววะ
แต่ก็ปล่อยออกไป3คู่แล้ว ไอ้ มิซูโน่ตัวนั้น265ตัวที่มาจากเกาหลีอะ ให้น้องไปขาย แล้วก็ไอ้อาดิดาสสปีดไปคู่นั้นใส่ไม่ได้255เหมือนกันแต่ใส่ยัดเข้าไป เข้า น่าจะ250
เนี่ย
ไม่ถ้าเพราะผมนับแล้ว ไม่เกิน5 วันเสร็จพุธพฤหัสศุกร์ถ้าสายละสี่ทีมนะสี่สาย สี่ทีมก็เตะ
ใช่
วันละ 8แมตช์3
เดี๋ยว
วัน8แมตช์เล่นอย่างเรานี่แหละ15 นาทีนะทันพอเราเริ่ม4 โมงครึ่งไงอันนั้นเราเริ่ม5 โมงครึ่งไงมันมีหกคู่
มันต้องจับเวลาด้วย
ใช่
ถ้ามีเงินรางวัลต้องจับเวลา
พอเราจะคำนวณไม่เกิน3 วันเอ้ยไม่เกิน3 ทุ่มไม่เกิน2 ทุ่ม3 ทุ่มเลยนะ แต่ตอนนี้ก็ได้กำไรอยู่ เหลืออยู่ประมาณ3-4 2-3 พันได้ ไม่ต้องพึ่งใครหรอกเพราะป้ายเราไม่ต้องซื้อไงเห็นไหม ป้ายมันทำมีค่าถ้วยอย่างเดียว ค่าถ้วย3,000ค่าไอ้เครื่องเสียง3,000 6,000ที่10,000นึง ค่า นั่นอีกหมื่น น่าเกลียดเลยดูจากโปรแกรม
บอกกรรมการเป่าเหยียบขาดเลยฟาวฟาว
2,500คูณ16 40,000 40,000ลบไอ้เงินรางวัล15,000 3,000 3,000 60,000
จัด
21,000 2140
ต้องจัดให้แบบนักเล่นแบบรู้สึกแบบ
ใช่
เรา เป่า แต่ดีเป่าไม่ดีเลย
ไม่ช่วยสองดี เหลือ19,000 19,000ค่าเครื่องเสียง 3,000
ลูกทุ่งไทย FC ก่อนโอ้ย ร้านมันเจ๊งไปแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่รู้ผมเหงา
3,000ลบ
ลูกทุ่งไทย FC ก่อน
กรรมการตีสักหมื่น กรรมการ10,000ค่าทำสนาม1,500
ก็อาจารย์
ค่า
เอาใหม่ไหมไปก็ได้จ้ะ
ค่ากรรมการค่าถ้วย3,000ยังเหลืออยู่1,500ไงนี่แบบเน็ตๆเลย
ของสปอนเซอร์
เออถ้าเกิดตอนไม่คือ
สปอนเซอร์ร้าน
ทำต้องขอไปที่ร้านไอ้เป้นะ
โอ้โหไม่ถึง
พันนะ
ใบละพัน
ป้าย10,000เหลือนิ่งๆได้เข้าชมรมแน่
ไม่ใช่ มันไม่เข้าเนื้อ
4,000 พอส่งแต่ลองใช่คุยลองใช่แต่ทุนแล้วผมบอกว่า ไอ้ยัง พี่บอกไม่ไหวแบบต้องไปออกไปค่าอาหารเพิ่มพอจะเสียง กี่โมง
ผมก็บอกแล้วแต่ว่าช้ายังไปเรียกเขาจะให้บอกจ่ายให้แฟนไล่ฟังบอกอ๋อตกเขาให้แล้ว แต่เราบอก
เข้าใจเรารู้อยู่
ดูนะครับ
สวัสดีครับ
ตั้งแต่เท่าไหร่นะครับ
โย วันนี้ไปหาแม่มา แม่บอกโยทำงานตี 3เลยนะ เปิดร้านตี 3พอ ตะวันขึ้นก็กลับบ้าน
นอน ดูแลบ้าน ดูแลหมาสองตัว
พักกันก่อน
นี่ไงกรรมการต้องเที่ยวไง
บอกมีกระเป๋าเข้าข้างทีมได้นะ
ผมจะเอาจากที่อื่นมาไง จะเอาพวกโลกมาไงเดี๋ยวมีสายกรรมการอยู่ มีอยู่
แพง
ก็เอามากินนอนอยู่นี่ไง
เมื่อวานนี้หนักเลยเชี่ย
แล้วก็เช่า
มันเสื่อมทีเดียวเลิกเลยอ่ะ
ให้มันเอา4 คนนะถูกไหมเหมา ถึงก็เฉลี่ยคนละ 2,500 ไม่ได้คนละต้องคนละ 2,000 ดิเพราะว่า4 คนคนละ 2,000 วันละ 500อ่ะ
ค่าอยู่ค่ากิน
ก็ มีอาหารเช้าไงที่ลงที่พักต้องเปิด2 ห้องให้มันไงที่พักอีกประมาณ
จะมารับเป็นเจ้า
แรงนะ
2,000
ปล่อยรอดแล้ว
ค่าห้องนะ
ใช่ไหมถ้ามีอาหารเช้าที่อันนั้นกินเองไงแต่ให้คนละ 2,000 ไง5 วัน 4 วันไง
มีแค่หน้าที่ครับ
โยโย่ปืนในรถมาไอ้คำไม่พกปืนมาหรอก
เอ้ยไม่ต้องถึงกับปืนไม้เบสบอลมีปะ
ก็ถ้าคิดว่าแน่ก็ลองดู
ไอ้ตัวนี้มันไม่ธรรมดาจริงเลย เดี๋ยวออกจากกลุ่มอีกแล้ว โอ้ย
อันนี้ไปเลยครับ เนี่ยตุ๊กค่อยชั่วเยอะเลยเนี่ย ไปดู สวัสดีครับ
เยอะป่ะ
นี่พวกสุดท้ายแล้วหมอแอมเนี่ย
เอาเข้าไป
ถ้าหนักจริงก็เงี้ย
อะไรใหญ่อะไรกัน หายแค่นี้ก็ ปาดอยู่กับพานอยู่แล้ว
น้อยหาเตี้ยๆนะ ต้นน่ะ
บ้า
คือถ้าเจ็บผมวิ่งนะขี้เกียจถ่ายรูปให้เล่น ขนาดวันที่แล้วเวลาเราเล่นเนี่ยที่มันจะแปลกไปนี่คือผมไม่สปริงคือผมไม่สมบูรณ์แค่นั้น นี่ไงถึงจะพักไง
ที่ขับรถมาจากพิษณุโลกเมื่อยจัง
เลยวันเนี้ย
โอ้ยกูจะเอาอยู่แล้วเดี๋ยว
ดูโดนนี่
เอา
เอาตกใจ เอาต่อไป
นี่แน่
หมดแล้ว
ไปนะ
โดนแล้วโดนแล้ว
ขอบคุณนะ โอเค
เตือนแต่พี่โอนก่อน เดี๋ยวเล่นต่อไปเลย ยังไม่ถึงหน้า
หนักลงเยอะเลย
ดู
พี่โอดีครับพี่โอ ไม่น่าเชื่อน้ำหนักเหลืออยู่71พอพิการนี้เหลือ 71ลดไปตั้ง3
ผมว่า73
โล
แต่2 วันนี้กินจังเลยเนี่ย
กินน้อยนะกินบะหมี่เกี๊ยวกินน้ำอย่างเดียว กินนู่นกินนี่ ดูนี่นะ เอาดูเลยครับดู พี่คาม พี่คามเห็นไหมที่ผมลงชี้ให้ดูเห็นไหม
ครับพี่
ผมเอาเงินเข้าชมรมเห็นไหม
ฮะ
ผมเงินเข้าชมรม2,000เห็นไหม
อะไรนะพี่
ผมเอาเงินเข้าชมรม2,000เห็นไหม
โอนเข้าแล้วเหรอ
อยู่ที่พอจอมา
อ๋อ
ไม่เห็นมีใครโพสเลย
โพสยังไงพี่
ไม่เห็นขอบคุณผมเลย
อ้าว ผมยังไม่ได้เข้าไลน์กลุ่มเลย ไม่ได้เรื่องเลยพวกนี้ผมจัดการให้ในกลุ่ม เดี๋ยวถีบแม่งออกให้หมดเลย
เออ
เดี๋ยวเรา
ตั้งกลุ่มใหม่
รู้เรื่องรู้ราวลูกค้านี่
เพื่ออะไรวะใช่
ต้องให้ด่า
ดูงี้เอาบอลให้ดูเดียวก็พอเหลือ 1,300เหลือตั้ง700ไว้กินเหล้าเดือ
อย่าไปทำดีมันมาก ประโยชน์น้อยนะ อาจารย์ทังว่าจะเอาไปซื้อสายยางเพิ่ม โอ้ยจะเขาให้มาก็เดี๋ยวไปซื้อสายยาง อ้าวตายแล้ว
เอาจอบพูดทุกวันนี้คืออะไรบอกไม่รู้แล้วแต่
ไม่น่ารักแล้วอย่างเงี้ย
นะ
ไม่น่ารักแล้ว
กินเต็มที่ กินเต็มที่อยู่เขากินด้วยเตะด้วย
เอาสาวมากินด้วยนะครับ ผมกลับคนแรกแล้วเฮ้ยเดี๋ยว โอ้นายรันนายรัน
เรามีสั่งเยอะนะ
ฮะ
เรามีสั่ง
ได้พี่เที่ยวหน้าอีก5 ลังใช่ไหม
แล้วก็ สิ้นปีก็สั่งมา นี่จะบอกให้ มันมีปี2000ด้วยนะ
อะไร
เหล้าปี2004นะ
เข้าอะไร
เนี่ยนะเหล้าที่มากล่องกันนะ20 ปีแล้วนะ สองลังไอ้ลังเก่าสองลังอะ
ไม่หลุดมาได้ไงวะเนี่ย
ก็นี่ไง
เอาลง
จริงๆมันแพงกว่านี้นะถ้าหลุดมา
ก็ไม่รู้อ่ะเนี่ยเห็น2004อ่ะ2004สองลังเลยอ่ะพี่เอาไว้ตักข้างล่างเลยจริง
ลังเก่าๆนะ
เปล่า ไอ้ลังเก่าสองลังอ่ะ
ว่าแล้ว จริงมันแพงนะ
เอายิ่งเก่ายิ่งแพง
ถูกพี่
ก็เห็นอยู่มันเป็น2004อ่ะเอาหลุดมาสองลังเว้ยอีกลังนึง2,500
เมื่อก่อนอะตอนกินอะ มันจะยัดไอ้ แบงค์500ไว้ใต้ฝา
ทำไม
เวลาเปิดอะ
อ๋อมันมีโชคเหรอ
ใช่แบงค์500ไทยเลย
เนี่ย
ครับ
ใช้ไม่ขาด ไอ้พวกเชียงใหม่ดาไม่ ขอสั่งสองลังที่เผื่อผมหน่อย พี่ก็ไปแข่งบอลที่นั่น
เอาแล้วที่จะไปเอาคนจากนี้ไป
เออ แล้วพี่ก็ไปกินนู่นตอนนี้พี่ไปเตะบอลเชียงใหม่พี่ก็ใส่ ในกระเป๋าลากอ่ะ3 ขวดไปนั่งกินเขาขอซื้อ
ยิ่งอากาศเย็นเนี่ยยิ่งอากาศเย็นเนี่ยกินดี
ขวด250
ถ้าโซดาเย็นๆนะ
เอา
พี่กินหงแพงกว่านั้น
เอาเว้ย
หง
ขอสองขวด
เดี๋ยวนี้หงก็300ไอ้200 เอ้า200อะไร290
ลีเท่าไหร่ ลีกันเท่าไหร่
โอ้ยรีแบน308 400
ซื้อมาขาย
นี่มันไม่มีรีพี่
ลีแบน
ดีไม่
ดูแล้ว
โดนบอกสงสาร
ข้างนอกพร้อม
ดีไทยพี่กำลังดีไทย
เนี่ยไปฉีดยามันดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ไอ้สัตว์นอนปวดมาหลายวันแล้ว ฉีดไปเลย
รองเท้าสวยนะ
ซื้อใหม่
แต่คู่นี้สวยกว่าเนี่ย
วันศุกร์นี่ไปลพบุรีเลยแข่งบอลเนี่ยจะเล่นได้บอลเสาร์อาทิตย์เนี่ยถ้าไม่ฉีดยาก็ไม่ได้เล่น
ไม่ฉีด เจ็บยาวแล้วเนี่ยโอ้โห
ยิงไป
ธรรมดาแค่ธรรมดาเพราะว่า
650
โอ้โห
นะ ได้ ใช่ได้ เพราะเดี๋ยวจะจัด
อย่างนั้นเลยนะ
ไม่พี่ส่งแรงอ่ะลูกเนี้ย
แรงไม่แรง
ฝนจะมาแล้ว
มั่วแล้วมึงเนี่ย
ฝนจะมาแล้วด้วย
เฮ้ยสนามมันเถื่อน
อ๋อสนามมันเถื่อนนะ สนามมันใจแล้วโย
เป็นหมา